แห่งชาติยืนยันว่ารู้ตัวเบาะแสคนร้ายคดีข่มขืนหญิงชราต่อเนื่อง สิบ คดีเพิ่มเติม โดยยังคงพุ่งเป้าไปที่กลุ่มใช้แรงงานและแรงงานต่างด้าวนะครับ และเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมหรือใกล้เคียง พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนได้เบาะแสเพิ่มเติมของคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืนหญิงชราต่อเนื่อง สิบ คดีในจังหวัดนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครแล้วแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าคนร้ายมีอาชีพอะไรแต่ได้สันนิษฐานไว้ว่าเป็นกลุ่มคนใช้แรงงานหรืออาจจะเป็นแรงงานต่างด้าวทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เพิ่มเงินรางวัลนำจับเป็น สี่แสน บาทแล้วและมีผู้แจ้งเบาะแสมาเป็นจำนวนมากแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวทัน ส่วนเบาะแสของคนร้ายที่ใส่เสื้อยืดสกรีนว่าประเสริฐตามคำให้การของผู้เสียหายรายที่เก้าตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเสื้อดังกล่าวเป็นของบริษัทหรือร้านไหนรวมถึงประสานกรมทะเบียนการค้าเพื่อให้ตรวจสอบร้านที่ชื่อประเสริฐว่ามีอยู่ที่ไหนบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาคร โดยในขณะนี้ยังเชื่อว่าคนร้ายยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดนครปฐมซึ่งขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งศูนย์ประสานงานในคดีนี้โดยเฉพาะซึ่งมีการรวบรวมข้อมูลของตำรวจจากทุกหน่วยงานที่ทำคดีนี้มาสรุปเพื่อประมวลความคืบหน้าทุกวัน